ดูซิใครก้าวผมเนี่ย ไม่สวยเลยดูซิ ใครก้าวเนี่ยใคร
ช่างปุ้มค่ะ
ช่างปุ้มอีกแล้วนะเงินเดือนหมื่นสองไม่คุ้มเลยอย่าทำให้ลูกค้ารีบทำทำเป็นสามชั่วโมงนี้ไม่เสร็จอีกก้าวผมเนี่ย ไม่ได้ซอยผมซอยผมลูกค้าดีๆหน่อยช่างอ๋อง
ค่ะ
จ้างมาแบบโอ้โหไม่ได้เลือกเลยดูผู้ชายกระเทยแต่ละคนสิคะนั่นเจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้าน ร้านคงร้านเจ้าของร้านนั่งอย่างเงี้ยเห็นป่ะ ดูสิทำงานก็ดีๆน้องคะไม่มีอะไรทำเหรอคะ กวาดด้วยค่ะไม่มีอะไรทำกวาดด้วยนะคะ
เดี๋ยวคราวหน้าจะนั่งพับเพียบตักแล้วค่ะ
โอ้โหอะไรกันแล้วใครก้าวเดี๋ยวสีส่งอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนับเงินก่อนสิอ่ะกุญแจอยู่ไหนเนี่ยกุญแจหาย เงินอยู่ไหนเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้แล้วใครมาแอบเล่น iPad เนี่ยไม่เข้าใจเนี่ย อ่ะแอบแชท Facebook บอกแล้วไงห้ามแอบเล่น Wi-Fi ที่นี่ไม่เข้าใจกันจริงๆเลยเนี่ย โอ้ยร้อนอ่ะหนูไปปิดแอร์ซีเจ้ร้อนพอละอัดวิดีโอเราอยู่ได้เนี่ยพอพอพอ